ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชม โอ้อยู่ดีๆเกมผมก็แหลก น่าจะเป็นผลของการถ่ายคลิปนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Attack on Titan Fan Game ซึ่งผมดาวน์โหลดใน Google ซึ่งเกมนี้ก็ให้ฆ่าไททัน เก็บเงินซื้อตัวละคร ซื้ออุปกรณ์ ไม่ใช่อุปกรณ์แบบนั้นนะครับ โอเค ได้ โอ้ ใช้ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยจุ๊บไททันตรงนั้นนะถ้าเป็นลูกสองแบบนั้นครับท่านผู้ชม เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย โอ้โหเก็บเงินโคตรเร็วเลยสวบ เฮ้ย ที่เจ้าโลกนายแค่ โอ้เจอไททัน เดี๋ยวผมขอย้ายนี่ก่อน โอเค เฮ้ยโอ้ยเกือบโดน โอเคแล้วโอ้ยแต่ทำไมขยับไม่ได้เลย โอ้ ตายซะเถอะแกนะ ผมฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้โหโหมาจากไหนตั้งสองตัว โอ้ ตกใจหมดเลย ตัวใหม่อ่ะ ตาย เอาตาย ยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายยังไม่ตายอีกเหรอ คือกระปูพร้อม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  เอาเลยตายตาย แต่พอเพิ่มไม่นั้นก็แล้วกัน เฮ้ยจุบจุบ ขึ้นดีวะ บินขึ้นสูงกว่านี้สิทำไมมันบินขึ้นสูงไม่ได้อ๋อ เฮ้ยโย ตายไปซะ ตอนนี้เรามีเงิน400แล้ว โอเคไททันอยู่ฝั่งนู้นนะ เอาไปทางผิด เฮ้ย เฮ้ยจุบ ตายซะเถอะแกไททันฉันจะฆ่าไททันให้หมดบนโลกนี่เลย ไม่รู้ว่าหมดได้หรือเปล่านะ โอเค ไปกันเลยครับท่านผู้ชม ฉันจะฆ่าไททันให้หมด โลกนี้เป็นเลย ไอ้นี่คือตอนภาคหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แต่พอเป็นตอนภาคสองฉันจะฆ่าผู้คนให้หมด <laughs> แล้วมั้ง โอ้โหเห็นในซีซั่น4ผมเห็นเขา เห็นเอเลนมัน เหมือนฆ่าคนอะ ไปสักประมาณ 80% ลืมไปว่าอย่าสปอยนี่หว่า อุ้ยสีแดงแสดงว่าต้องโหดแน่นอนเลยอะ เอ้ยจุ๊บ เอ้ย ฉันจะแก้แค้นให้แม่โย โอ้ย มันฟื้นฟูเร็วซะด้วยสิ ตายเธอนะ โย่ ที่ ฉัน ฆ่าแก้แค้นให้แม่ได้เลย ไปตัวต่อไปกันเลยครับท่านผู้ชม มันก็ไม่มีอะไรมากนะเกมนี้ก็แค่ฆ่าไททันนะครับท่านผู้ชม ชวบ เออ เฮ้ย เมื่อไหร่มันจะถึงวะ เฮ้ยจุ๊บ โอเคมาถึงแล้ว แกน่าจะต้องตายแน่ไอ้ไททัน ไอ้ไททันที่กินผู้คนมาตลอด100แก๊สหมดนั่นเหรอ เราต้องใช้นี้ด้วยสิ โอ้ยจะโดนโจมตีไม่ได้ ตายซะเถอะละ ไอ้ไททันอย่า ชม ว่าแค่นี้มันน่าจะไม่พอนะ น่าจะไปเติมแก๊สหน่อย แต่ว่าขอค่ายตัวสีแดงแบบแฉดูหน่อยดิ น่าจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่าวะ เฮ้ย แบทไทม์ ช็อกโกแลตเอล ชนะนามาเซ นาสุสิสนาสุสิสาว ร้องเพลงแก้เบื่อ แหว ตายซะเถอะ มันจะโผล่มาอีกกี่ตัว ไอ้หน้าที่ไททันเหมือนแม่ฉัน ไอ้ไททันเหมือนแม่สี แล้วมันก็ตาย รู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าต้องไปเติมแก๊สแล้วแหละ รู้สึกถึงความอันตราย ในชีวิตเรา ชุบ ชุบ โอเคขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ โอ้ไปที่เตาที่เติมแก๊สซะ แล้วก็มีดด้วย นี่ มาถึงแล้ว โอเค ชุบเฮ้ยชิ เฮ้ย โอเค มาถึงแล้ว ที่เติมแก๊สจบมีดใบมีด เพิ่มสิเพิ่มอุปกรณ์สิ อุปกรณ์หายไปไหนโอเคได้แล้ว อุปกรณ์ได้อุปกรณ์แล้วครับท่านผู้ชม ไปฆ่าไททันกันต่อเลยครับ เอ๊สีส้มนั่นคือตัวอะไรวะไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม สีส้มมันไอ สัญลักษณ์สีส้มนั้น โอ้โห เห็นหน้าตาแล้วยอมรับไม่ได้ เขาบอกเลยว่า หน้าตาอุบาทมากเลย ฉันจะฆ่าแก ไอ้ไททันยักษ์เอ้ย มันสูงกี่เมตรกันแน่ เฮ้ย อุ้ยฟันไม่โดน นี่ ตายไปซะ ไปครับแต่ท่านยังตัวเนินกันต่อ โอเค ไปกันได้ เอ๊ะเมื่อไหร่กันนะ ผมถ่ายคลิปแค่10 นาทีพอเลย ผมรู้สึกนะ แล้วเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ครับท่าน แค่นั้นแหละ ชุบประหารชีวิตได้ ไปที่กันต่อเลยครับท่านผู้ชม อุ้ยข้อความขึ้น อย่าไปสน มันก็เกี่ยวกับตาย ตายซะเถอะ ซะตายซะ ตายซะ ที่โอ้ยขึ้นด้วย โอ้โห เกิดทุกทีไอ้ไททันเกิดทุกทีนี่แหละทุกทีด้วยโอ้ อี ชวบ ไปนะครับ ชุบ ชุบ ชวบ ฆ่าไททัน ผมฆ่าตัวนี้แล้วจบคลิปเลยเพราะผมขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวฆ่าอีกตัวหนึ่งโอ้ yes that must ขี่ม้าแล้วลอยไปหา ผมฆ่าบอสตัวนี้แล้วจบคลิปเลย โอเคนะครับท่านผู้ชม ตุ้ม จะมีตัวให้ฆ่าหน่อยแล้วกัน ชุ่ม ปรมปรมปรม เอาเป็นว่าขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม บายบาย จุ๊บจุ๊บ